ร้อนร้อนร้อน แม่เกมนี้ทำไมมันร้อนจังเลยขนาดลมแรงขนาดนี้ ขอเกียบ กาม มาเทพได้เปล่า ไม่เกียรติค่ะ <laughs> ทำไมครับ15จับคู่ กับคนร้ายเหรอ15จับคู่กับคนร้ายเหรอ ตอนนี้นะครับผมหมายเลข9กับหมายเลข16นั้นตายไปแล้วนะครับผม แม่ ใช่ดิ เอา15คนร้ายจะได้ออก คุ้มเหรอ คุ้มเหรอ14นั่งมา ไม่มีคนชุบแล้วนะ ไอ้เชื่อ หมายเลข14นั้น น่าสงสัยมากครับผมรีบเอา15ออก มันมีเหตุผลอะไรของมันกัน ฉันจับตาดูแก ไอ้14ลมแรงฮะ โอ้โหลมไล่ท่ามกลางพายุปะเนี่ย หมายเลข8เอาแล้วครับผมตอนนี้นะครับเรากรรมเทพตายหมดนะครับ10ไม่ทราบนะผม แหม โอ้14รีบเหรอ14รีบเหรอ10ดำเป็น5พูดมาก บทก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากเลยครับ แต่ก็ไม่บทมั่วครับ ทะเลาะกันซะละ บทสำคัญแต่บทมั่ว
No.
จังหวะแบบนี้นะครับผมแม่ ออกไปไล่รำคาญ <laughs> ชาวบ้านแพ้ พิมพ์ทำไมพิมพ์ทำไม ชาวบ้านแพ้ผู้นำแบบนี้เชื่อ ก็มึงไปบอกโพส มึงโยนเกมปะเนี่ย จังหวะแบบนี้ครับผม โอเคเราไม่ออกนะครับเรามาดูชะตากรรมของผู้นำ14ของเรานะครับผม อะไรของมันวะ แม่ เล่นโง่ๆนะครับจังหวะแบบนี้13บอก10ไม่ทราบนะ เออ โอ้ออกออก ออกทำไม กากมากครับ โอ้โห report นะครับผมโยนเกมนะครับใจวะ ไป ยังไงก็น่าจะแพ้นะครับเกมนี้ จังหวะแบบนี้ครับผมทำไมมีแต่กูมาบอกข้อมูลเนี่ยใครกินโคนเนี่ยทำไมต้องกินอย่าง กินอะไรดีละ <laughs> ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถามจริงมีประโยชน์อะไร ตอนนี้นะครับหมายเลข11โหวต13ครับผม ส่วนหมายเลข4นั้นโหวต2ครับแล้วก็หมายเลข2นั้นโหวต13นะครับผม จึงเป็นที่แน่นอนนะครับหมายเลข1ก็โหวต13นะครับผมตอนนี้หมาเยอะฮะหมาจะทำการลุม13ดีทำไมอ่ะเอามาเอามา เอาแล้วครับผมทุกคนครับ โหวตกูแสดงว่าเป็นหมานี่ เอ้ยเอ้ยเอา ชื่อ จบเกม ผู้นำแบบนี้ ผู้นำแบบนี้นะครับ <laughs> ผู้นำไม่ดีชีวิตก็พังแบบนี้แหละครับ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย นี่แหละครับผมเป็นสาเหตุของ การพ่ายแพ้เพราะผู้นำนะฮะ โอเค บทท้ายนะครับผมเกมท้ายจริงๆแล้วครับผม และเราได้เป็นกามเทพอีกเช่นเคยนะครับผมกามเทพก็คือ สามารถจับคู่ สองผู้เล่นสองคนให้เป็นคู่รักได้ครับผมคุณจะชนะเมื่อชาวบ้านชนะหรือคู่รักเหลือรอดเป็นคู่สุดท้ายคุณก็จะชนะนะครับผมเอาไว้ ฉันคือกามเทพครับผม ตอนนี้ผมจับคู่1กับ16นะครับผม ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยไม่ตายโอเค1กับ16นะฮะตอนนี้ได้เป็นแฟนกันแล้วผมฟิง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 อันนี้มีหัวใจ แต่งตัวเหมือนกันด้วย โอเคเงียบอีก ไม่มีใครให้ข้อมูลนะครับผม โอ้ งงจริงๆเลย ตอนนี้นักสืบกับผู้ยังรู้ผู้มีลางหายนะครับผม เดี๋ยวผมชุบ2เองโอเคสวัสดีครับพี่ๆ15ให้ข้อมูลให้กุหลาบกับทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ หัวใจหัวใจหัวใจวิ่งวิ่งหัวใจ จะมาแบบนี้นะครับผม มีข้อมูลไหม กามเทพจับคู่ใครลองถามคู่เขาดูสิ อะไรวะ ทางหกวะ แจบวาบฟับวับ วับอะไรวะ ตอนแรกก็จะบอกว่าวับพี่อะไรแต่ว่ามันจะหยาบเกินนะฮะ <laughs> ลาง โอ้ย โอ้ยจะปิดท้ายดีๆไม่ได้เหรอครับเกมเงียบเลย หมายเลข16ตายครับผมหมายเลข11ก็ตายนะครับผมโอ้ย แม่มดนั้นได้ฆ่าหมายเลข1นะครับผมทำให้หมายเลข1ตายไปแล้วหมายเลข16ก็ได้ตอมใจตายไปนะครับผมเอาว่า จังหวะแบบนี้ครับผมจังหวะธรรมชาติสุดๆครับ แล้วผมมีใครตายเป้ามีใครตายเป้าเฮ้ยนักสืบตายไม่สมควรเบน แม่ ไม่สืบเลยโอ้โห ซีคือโมริโคโคโร่ไม่ทำงาน ซีคือโมริโคโคโร่ ตื้อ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  จังหวะแบบนี้ครับผมแม่ โอ้ ปวดหัวเลยปวดหัวเลย ตัวฉันคือ โอ้ย ปวดหัวเลย โอ้ไมเกรนขึ้น ปวดหัว ผมเป็นคนชุบสอง โอ้ย ผู้นำ อีกแล้วเหรอ รอความตาย อย่างเดียว โอ้ยโอ้พิมพ์ไม่จบเลยอ่ะขอกูให้กูพิมพ์ไม่จบค่อยตายได้ไหมอ่ะ หมายถึงในเกมนะครับไม่มีชีวิตจริงหมายถึงในเกมนะ ก็เมื่อคุณสองคนอะไรไม่ทำหน้าที่อ่ะแล้วใครจะไปทำหน้าที่แทนคุณได้ครับเขาไม่ได้มีตาพิเศษเหมือนคุณอ่ะ คุณก็ปล่อยให้พวกผมตายคุณไม่ส่องสักที <laughs> โอ้เป็นอย่างเป็นลังก็ทำหน้าที่หน่อยดิครับ อย่าฆ่ากูกูยังพูดไม่จบ ขออภิปรายครับขออภิปรายครับ ผู้ตามก็รอความตายอย่างเดียว ปวดหัวเลยปวดหัวเลย8 ดี อ๋อปวดหัวปวดหัวปวดหัว งั้น14เป็นลางบ้าง ต้องมาดูกันนะครับผมว่าจังหวะแบบนี้จะเป็นยังไงเกิดขึ้นนะครับ แหม มันขึ้นว่าดีอ่ะอ๋อ คืน ก่อนว้าใครยิงกู ปวดหัว ปวดหัวกับชาวบ้านจริง โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับผมบ๊ายบาย